หลังฝนตกคลิปนี้พาชม ต้นไม้รอบๆบ้านนี่ค่ะ ต้นมะกอกยอดมะกอก 20 กว่าปีแล้วค่ะ ต้นเท่านี้แตกยอดมาก็เก็บกินเรื่อยๆเรื่อยๆ ต้นก็ไม่โตไปไหนอะค่ะ โตเท่านี้ค่ะ พอดีพอดีแบบเก็บถึงอะ แบบเอื้อมเด็ดถึงประมาณนี้ค่ะ ไม่โตไปกว่านี้แล้วค่ะ 20-30 ปีแล้วมั้งเนี่ย ดูสิ ไปแซมกับต้นพูอีก ชูยอดเชียว ต้นมะกอกพันธุ์นี้กินแล้วแบบใบออกหอมๆใบออก ยอดออกสีออกเหลือง ไม่แดง เห็นที่ตลาดที่เขาขายกันน่ะ ยอดมะกอก ยอดจะสีออกแดงๆ เข้มๆ ไม่ออกเหลืองนวลแบบนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าพันธุ์ของต้นมะกอกหรือว่าเป็นที่ดิน ดินฟ้าอากาศ นั่นวิเคราะห์ไปนั่น ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเขียวต้นไม้สดชื่น รอบๆบ้านค่ะ ไม่ได้ออกไปไหนเลยอยู่ แต่ในบ้านรอบๆบ้านคอนเทนต์อยู่รอบตัวแล้วก็รอบบ้านจริงๆค่ะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อช่องอาภรณ์บุญมากนะคะ ช่องเล็กๆ นี่เป็นห้องน้ำของพ่อกับแม่คนบนฟ้า คิดถึงมากๆ คิดถึงมากๆ นี่ค่ะ ต้นกล้วย ปลูกเอง ดูแลเอง ก็มีน้อยหน่า ลงน้อยหน่าไว้ นี่ชมพู เตยหอมค่ะ เตยหอม แม่เตยหอม อันนี้ใบชะพู พอมีกินมีใช้อยู่ค่ะ ใบชะพู ตุ๊ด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 ดูกล้วย ปลูกกล้วยหอมเพิ่มค่ะ ปลูกกล้วยหอมเพิ่ม โตทันใจซะด้วย แล้วก็ข้างล่างเป็น น้อยหน่ากับ มะนาว น้อยหน่ากับมะนาว กล้วยกล้วยค่ะ กล้วยหอม กล้วยหอมทอง กล้วยหอมทอง โตแล้ว ปีนี้น่าจะออกปีออกเครือได้แล้ว เพราะว่าเจอฝน เจอหน้าฝนพอดี โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ ดูคลิปจนจบ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกการรับชมแล้วก็กดไลค์